และนี่คือเพชรขอเล่า รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆและสาระน่ารู้ที่จะมาสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกิน สิบ นาที
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่เพชรขอเล่าครับก็วันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับผมครับ Phet Siriphong Suwanpraphak ครับใครที่ได้ยินเสียงนี้แล้วยังไม่กดไลค์กด Subscribe รบกวนกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับห่างหายกันไปนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้มีโอกาสมา อัป โหลดนะครับในส่วนของคลิปนะครับ Podcast ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ติดภารกิจเยอะแยะมากมายเลยก็ขออภัยคุณผู้ฟังด้วยนะครับเอาล่ะใน อี พี ใน อี พี ที่ห้านะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับเรื่องเล่าหลายเรื่องเลยที่อ่าต้องบอกว่า มีอะไรที่อยากจะเมาส์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยพอมาในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายหลายประเด็นที่หลายคนสงสัยหรือกำลังโอ้โหคุยหาเรื่องราวต่างๆนานาวันนี้เนี่ยมี โอ้โหข้อเท็จจริงหลายอย่างปรากฏให้เห็นเนาะอ่ะเรื่องแรกเลยละกันเนาะเอ่อที่หลายคนลือกันต่างๆนานาอักษรย่อนู่นนี้นั้นดาราสาวนู่นนี้นั้นเอ่อกำลังจะมีเบบีนะครับวันนี้ล่าสุดที่เราบันทึกเสียงแล้วทำ Podcast กันเนี่ยนะครับก็มีข่าวดีออกมาทันทีเลยนะครับ สำหรับสองนักแสดงที่กำลังจะเป็นคุณแม่นะฮะเนาะ เอาคนแรกเลยที่ออกมา confirm ด้วยตนเองเลยนะครับสำหรับ ซอคนนี้เลยนะฮะบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะฮะอันนี้คนนี้นะครับก็เป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังนะฮะก็ หลังจากก่อนหน้านี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะใช่สาวบุ๋มปนัดดาหรือเปล่านะครับตั้งแต่อ่าจน จนสาวบุ๋มเนี่ยก็ออกมา บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงด้วยตนเองนะครับขอ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะครับ คุณบุ๋มปนัดดาก็ได้มาออกรายการรายการหนึ่งทางช่องเก้านะครับตกมันบันเทิงนะครับก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่า ตัวเองตั้งท้องจริงนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครทักเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวตอนนี้เนี่ยก็อายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะครับแล้วก็ เหตุผลหนึ่งที่ คุณบุ๋มปนัดดาไม่ได้เล่าให้ใครฟังเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะอยากให้ น้องได้แข็งแรงจนถึงเดือนที่เก้าก่อนนะฮะจึงจากจะออกมาบอกด้วยตนเองนะครับส่วนกำหนดคลอดนะครับคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่ามีกำหนดคลอดในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือยี่สิบสองพฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ สำหรับการแต่งงานเนี่ยก็คือคุณบุ๋มปนัดดาก็ได้แต่งงานมาสองปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาท้องนะครับท้องเพราะว่าฝ่ายชายอยากมีลูกนะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็นความผิดพลาดนะครับก็พอทราบว่าตนเองท้องเนี่ยนะครับก็ มีคำถามอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายไปหมดเลยว่าอุ๊ย ลูกเราจะแข็งแรงไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเอาแหละพอท้องเรียบร้อยแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็ จะมีกำหนดผ่าคลอดนะครับก็โอเคครับ คุณบุ๋มก็ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับก็คุณบุ๋มยืนยันนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดนะครับแต่ว่าอยากอยากที่จะให้แบบมั่นใจว่า น้องคนล่าสุดที่มา มาในครั้งนี้เนี่ยต้องแข็งแรง นะครับก็คุณบุ๋มก็ออกมายืนยันแล้วครับว่าเจ้าตัวเองเป็นคนที่ กำลังจะมีน้องนะครับแล้วก็กำหนดคลอดวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังไงขอแสดงความยินดีนะครับให้กับคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะครับเอาคราวนี้ในส่วนของกระแสดราม่ากันบ้างคุณบุ๋มบอกว่า มีเยอะมากเลยนะครับก็มีเยอะมากเลยที่กระแสดราม่าต่างๆนานาที่ พูดถึงคุณบุ๋มในโซเชียลมีเดียต่างๆนานาคุณบุ๋มก็บอกว่า ก็ ก็เจอมาเยอะนะฮะเจอหลายคอมเมนต์ต่างๆนานาที่คุณบุ๋มก็เจอนะครับก็ณตอนนี้เนี่ยคุณบุ๋มบอกว่า คนที่มีการโพสต์ข้อความที่มีการหมิ่นประมาทถึงเจ้าตัวเนี่ยก็ตอนนี้เก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เตรียมฟ้องนะฮะดำเนินคดีเอาให้ถึงที่สุดนะครับเอาล่ะก็ยังไงแสดงความยินดีกับคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะครับสำหรับเบบีคนที่สองนะครับเอาล่ะ จากกระแสข่าวที่หลายคนพูดถึงกันโอ้โหสืบกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนาะสำหรับดาราสาวอีกหนึ่งท่านเนาะก็หลายคนตั้งเป้าไปที่สาวซาร่านะครับซาร่า เอ เอฟ เนาะ ตอนนี้ก็คือเจ้าตัวเมื่อวานโพสต์นะครับ โพสต์วิดีโอเนาะก็ แต่ว่าหลายคนก็ตีความไปว่าโอเคสาวซาร่าเนี่ยโอเคมีการตั้งท้องแน่ๆนะครับคราวนี้ยังไม่มีการออกมายืนยันจากเจ้าตัวอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเจ้าตัวกำลังตั้งท้องนะครับก็ยังไงเดี๋ยวรอให้เจ้าตัวออกมายืนยันแล้วกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวจากเรื่องข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะครับก็ไปที่กระแสเขาเรียกว่ากระแสละครที่กำลังเป็นที่พูดถึงแล้วก็กำลังจะเดินทางมาถึง โค้งสุดท้ายกันละนะครับสำหรับละครเรื่องคุณชายครับ ในวันนี้ก็จะเป็น episode ที่สิบห้าครับวันนี้ที่หยิบมาเนื่องจากว่าใน episode ที่สองเนี่ยเอ่อ episode แรก episode ที่สองเนี่ยผมได้มีโอกาสหยิบกระแสเรื่องของคุณชายมาพูดเนาะแล้วก็ มีคนฟังเยอะมากเลยนะครับก็เลยต้องมาเกาะกระแสในส่วนนี้กันสักเล็กน้อยนะครับเอาล่ะใน episode ที่ท่านจะได้ฟังเอ้ยขออภัยครับที่ท่านจะได้รับชมกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็ อืมความเดิมตอนตอนที่แล้วจากที่เราได้เห็นเนาะว่าอ่าทั้งตัวของ สองตัวละครเนาะ เทียนกับจิวก็ เอาละทราบความจริงกันแล้วแล้วก็แยกทางกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็อืมเราได้เห็นว่าเส้นทางความรักของทั้งคู่เนี่ยนะครับก็โอ้แยกย้ายกันเรียบร้อยและเร็วๆนี้นะครับใน episode ที่สิบห้าเนี่ยเจ้าสัวซ่งแล้วก็นายแม่ลี่เนี่ยก็เตรียมที่จะประกาศเรื่องสำคัญของเทียนนะฮะหรือว่าฟิล์มธนภัทรเนี่ยนะครับที่รับบทเทียนในวันประชุมสมาคมห้ามังกรซึ่งงานนี้เนี่ยนะครับสมาชิกห้ามังกรทุกคนและครอบครัวตระกูลซ่งเนี่ยก็จะมารวมตัวกันพร้อมเพรียงกันครับฉากที่เราจะได้ดูใน episode สิบห้านี้นะครับก็เป็นโอ้โหฉากใหญ่ฉากหินเหมือนกันเพราะว่าเป็นการรวมนักแสดงรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ครบทีมเลยนะครับแล้วก็ใน ในส่วนของการถ่ายทำนะครับในฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ ตัวของเทียนเนี่ยก็จะค่อนข้างเศร้าสักเล็กน้อยไม่ได้รู้สึกยินดีกับข่าวดีที่จะมีการแต่งตั้ง นะฮะจะมีการในส่วนของการ แต่งตั้งขึ้นแท่นเป็นผู้นำสมาคมห้ามังกร นะครับเนาะ ก็คราวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ในส่วนของ หนึ่งในตัวละครนะครับอย่าง จันนะฮะแล้วก็ตัวของ ตัวละครที่คุณเต่าสมชายรับบทเนี่ยนะครับที่เขาพยายามหาทางโค่นเทียนเนี่ยไม่ให้ขึ้นรับตำแหน่งผู้นำสมาคมเนี่ยนะฮะ จะ ต่อสู้กันเชือดเฉือนกันโอ้โหมันกันแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวติดตามได้นะครับใน episode สิบห้าเนาะคุณชายในวันนี้คืนนี้นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ episode ที่สิบเจ็ดคือตอนอวสานนะครับก็ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะเป็นตอนอวสานนะครับก็ยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับละคร ดีอยู่ที่ช่องวันเนาะ เอาละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเพชรขอเล่าใน episode ที่ห้านี้นะครับสำหรับใครที่ฟังจนจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใน channel ของผมด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ episode ที่หกผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังก็เดี๋ยวติดตามกันได้ครับวันนี้ผม Phet Siriphong ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังเพชรขอเล่า รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆและสาระน่ารู้ที่จะสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกิน สิบ นาที เป็นประจำทาง YouTube Channel แห่งนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ